วันนี้พาเพื่อนๆมาดูการตัดแต่งกิ่งมะนาว พอดีมะนาวข้างบ้าน รู้สึกว่าจะใบเยอะ ใบเยอะใบหนา แล้วก็ใบหงิกใบงอ <coughs> เรามา พัฒนาปรับปรุงกันใหม่แต่งสาวให้ใหม่นะครับ เป็นสูตรของตาโจ้เองครับ สูตรใครสูตรมันครับ ดูเหมือน เมื่อวานนี้ก็จะทำไปแล้วครับ ก็เลยมาถ่ายวันนี้ให้ดูหลังจากทำ หลังจากทำสาวให้นะครับ แล้วเราก็จะต้องบำรุงรักษากันใหม่นะครับ พอดีปีที่ผ่านมา ปล่อยทิ้งไว้ ใบก็หนาเพี้ยก็ลง นะครับ สังเกตดูใบเพี้ยลง เพี้ยลงใบก็จะดำ แล้วก็จะเป็นใบหงิกใบ ฝากเพื่อนๆมาชมดูนะครับ ตัดเยอะ ตัดไปเลยครับ เพราะเอาไว้ใบใบเยอะ ผลผลก็จะไม่ค่อยออกนะครับใบเยอะ ผลมะนาวก็จะไม่ค่อยออก แล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกแมลงเพี้ยหนอนต่างๆ อย่างเช่นนี้ก็ตัดเมื่อวาน วันนี้ก็จะมาตัดแต่งอีกนิดหน่อย เอาไว้สักนิดสักหน่อย เอาไว้ใบเลี้ยงลำต้นอย่างใบนี้ก็ดำมากเลยครับเพี้ยลงครับเนี่ย เป็นลาดำ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ชมว่าหลังจากตัดแล้วจะแตกออกสวยไหมอะไรประมาณนี้นะครับ มีตัวแมลงมาเกาะ เราต้องตัดแต่งถ้าไม่งั้นก็ ไม่ออกลูก ออกก็ออกน้อย นำสารอาหารไปเลี้ยงใบหมด โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม